สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนในช่องแจ๊ส กกอกนะคะ ขนาดนี้ เสร็จแล้ว
หน้าตัง
ผีหลอกอีกแล้วบ่ ผีหลอกบ่นานี่ได้ผีบ่โอ้ยอีพ่ออีเบเอ้ยมาเกี่ยวข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ ล็อกอยู่บ่มันไขเอาเองบ่
สวนยางก็เปิดเบิ่งนะครับก็แล้วว่าปิดอยู่นะสะดอก
เออ
อย่างวะ
ข้าวอ้อเบิดบ่ แล้วได้น้อยเด้อเบอร์ ข้าวกระโดดอ้อบ่ เออมันอันนั้นฝามันเปิดนะ ฝามันเด้งเอาเอง ฮะ
เออแล้ว
น้าฝนวะ
บ่
น้าฝนวะละมาเอา ยังไปกวาดเอาผลเนาะจะเยอะไปเผลอ <laughs> เออแพะงูควายแล้วมากินแล้ว หั่น เออ ต้มละซุปพวกคือยังเขียวอยู่ของเจ้าพัด โอ้ <laughs> เกิดอุบิเหตุ
เจ้าที่เจ้าทางไปเด้อ
เออจ้า
อย่างวะ
เออ ไม่อย่างวะเจ้าที่แรงวะแถวนี้
คือเอาคิว อยู่ ตื่นรถเกี่ยวข้าวบ่
ปีนั้นคือเอาเกี่ยวอยู่ มาเกี่ยวข้าวเด้ออีโพอีเบเอ้ย เพื่อได้หลายได้ยาเอ็ดอันนี้ได้มันเบิดได้ <laughs> มันได้น้อยได้ ว่ามันเปิดเนาะ สุกก็มีทอดมีพร้อมเดียว อันสุกอันดิบ นะคะ วันนี้ก็มาเก็บผลผลิตแล้ว เกิดอะไรขึ้น ล็อกเลยดิ ล็อกไม่อยู่เลยนะเลย ก็คือแน่นอยู่ เดี๋ยวก็มันได้เกี่ยวแล้วก็มาเกี่ยวมันหมดเลยได้ ตัวไหลอ้อแต่บัดนี้ จ้าข้าวจากเฟืองไหลอ้อ
รถมาสักพักรถมันก็ตีเป็นเอา
นั่นแหละมันมีสีเพราะมันแบะอ้อบัดนี้ เกิดอะไรขึ้น เห็นมันเด้งอ้อแสดงว่า ไม่ได้เบาะแต่แฮะ ห้องเบาะเลยเด้เมื่อกี้นี้ มาเก็บข้าวได้ลูกหลานมาเก็บข้าวได้ เนี่ยรถเขาเป็นเพนเลยได้มันละเกี่ยวมีแล้วได้ คือละได้แล้วเนาะวันนี้เนาะ ห้องเบาะอีผัวเฒ่าเนี่ยบ่ว่าง เอาเฮาเบิดนั่นแหล้วยังละปั้น
ตั้งตาไว้หน้าเลย
ฮะ
ตั้ง
พวกงานมาเฝ้า แล้วมันมาเฝ้ามากวาด ไก่กระโดดไป โรงเรียนใครแน่มันคืออีลิฟาดอาศัยว่าอีเขาอีแลกก็อยู่ โหญาแต่บัดนี้ มาหน้าสองเธอตอนมาดำก็มาเก็บนี่แหละมาเกี่ยวนี่แหละไม่ได้มาเบิ่ง ดำเสร็จแล้วก็แล้วเลย หน้าเทวดาเบิ่งเฮอ ก็ได้มาอยู่ได้ล่ะ อันนี้ข้าวไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะเพราะว่า <laughs> ไม่มีงบ ตามธรรมชาติ ปุ๋ยไม่ได้ใส่ ยาฆ่าหญ้าไม่ได้ใส่ ก็ตามนี่ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนอง เป็นคลอง น้ำแห้งแล้ว นี่ อันนี้มันยังไม่สุก มันสุกไม่พร้อมกันเลยล่ะ นี่ ข้าวเม่าบ่ ทำข้าวเม่าบ่ โอ้ย ข้าวมันสุกไม่พร้อมกัน หม่องนี่ ตรงมันมีน้ำ น้ำไม่แห้ง มันก็เลยไม่นั่น มันไม่สุก มันขึ้นใหม่น่ะนะ มันตายแล้วมันขึ้นใหม่ แล้วมันก็ไม่สุกพร้อมเขานี่ เขียวๆ นี่ นี่นะ เขียวเล็กน้อย แต่ก็เอาไปตาก โอ้ย เสียดายเนาะ แต่เป็นเม็ดลีบมาเนี่ย โอ้ เป็นน้ำนมอยู่เลย ให้เขาเว้นไว้บ่ อีกไร่หนึ่งยังไม่ทันได้เกี่ยวนะ จะให้เขาเอาไว้ก่อนบ่ เสียดายข้าว เสียดาย รวงใหญ่อยู่นา ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ยานี่ ข้าวเทวดาดูให้ <laughs> ข้าวเทวดาเบิ่งให้ พี่น้อง ใครแต่ได้กิน ไม่ได้เยอะ ได้พอกิน พอกุ้มปี <laughs> พอกุ้มปี กุ้มปากท้องสองสามปาก นาก็ส่ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย 2 ไร่ นา 2 ไร่ นาหลวงท่งบักใหญ่ ทำแค่ 2 ไร่ อีกที่หนึ่งไม่ได้ทำ อีกนาอีกทุ่งหนึ่งไม่ได้ทำ ทำ 2 ไร่ โอ้ บอกผีตาแหกแล้วก็เป็นนั่นนะ เรียบร้อย ก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเนี่ย โอ้ เจ้าที่แรงจริงๆ <laughs> ต้องบอกว่าเจ้าที่แรงนะคะแถวนี้ คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ